สวัสดีครับ ขอต้อนรับนะครับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องของครูณัฏฐ์ Channel นะครับซึ่งเป็นช่องที่พยากรณ์ดวงชะตานะครับด้วยไพ่ยิปซีพร้อมด้วยครับเคล็ดลับดีๆครับสำหรับการปรับเปลี่ยนเสริมและแก้ไขดวงชะตาครับแบบทำง่ายๆทำได้ด้วยตัวท่านเองเลยนะครับและในคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปดวงชะตานะครับของคนที่เกิดในราศีสิงห์นะครับหรือคนที่เกิด วันที่ 23 นะครับ กรกฎาคมนะครับจนถึงวันที่ 23 สิงหาคมนะครับนี่ก็จะเป็น เกณฑ์ดวงชะตานะครับของคนที่เกิดในราศีสิงห์นะครับแล้วก็ในคลิปนี้ครับก็เป็นคลิปดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีสิงห์ประจำเดือนพฤษภาคมนะครับปี 2564 นี้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมา สลับไพ่ครับเลือกไพ่แล้วก็เดี๋ยวมาฟังคำพยากรณ์ไปพร้อมๆกันเลยมาดูกันเลยครับนะครับว่าดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีสิงห์นะครับในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับใน4เรื่อง4หัวข้อนะครับการงานนะครับ การเงินนะครับ สุขภาพนะครับแล้วก็ความรักด้วยมาดูกันเลยนะครับว่าใน4หัวข้อนี้ นะครับ หนุ่มสาวนะครับชาวราศีสิงห์นะครับในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ จะมีเกณฑ์ดวงชะตานะครับเป็นอย่างไรบ้างคุณก็เป็นตัวแทนนะครับของหนุ่มสาวนะครับชาวราศีสิงห์นะครับในการเลือกไพ่ นะครับ เอาละครับ ครูณัฏฐ์ได้ไพ่ครบแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยทำพร้อมกันเลยนะครับ ครูณัฏฐ์เริ่มจากการงานก่อนเลยนะครับมาดูกันเลยครับว่าการงานของหนุ่มสาวชาวราศีสิงห์นี้ในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับจะมีเกณฑ์ดวงชะตานะครับ เป็นอย่างไรบ้างโอ้หนุ่มสาวราศีสิงห์ต้องตอบว่าสวนกระแสทีเดียวนะครับสำหรับนะครับในเดือนนะครับพฤษภาคมนี้นะครับ การงานก็จะมีโชคมีลาภได้เลยนะครับจากงานเก่าๆก็ได้นะครับใครที่เคยทำงานค้างเอาไว้นะครับมีโปรเจกต์มีโครงการค้างเอาไว้ เคยไปสมัครงานหรือว่ารอข่าวดีนะครับจากเรื่องของการงาน หรือว่าเรื่องของการงานเก่าๆที่ยังค้างๆอยู่นะครับแต่ว่าในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับมีเกณฑ์ที่ดีทีเดียวรวมถึงเกณฑ์ของโชคลาภด้วยเช่นกันนะครับโชคลาภจากการทำงานนะครับเพราะว่า หนุ่มสาว ชาวราศีสิงห์ถ้าชอบเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค นะครับยังมีโอกาสที่ดีเช่นกันครับในเดือนนะครับพฤษภาคมนี้นะครับการงานเขาไปดูการเงินกันบ้างนะครับ ถ้าการเงินนะครับของหนุ่มสาวชาวราศีสิงห์นะครับต้องตอบว่าถึงแม้ว่าการงานจะดีนะครับแต่ก็ว่ายังคงมีความกังวลที่ซ่อนอยู่ด้วยเช่นกันนะครับกับเรื่องของการเงินนะครับยังคงมีความเป็นกังวล จะดีไหมจะสำเร็จไหมจะใช้ได้หรือเปล่าจะหมุนพอไหมจะทันหรือเปล่านะครับก็คงยังซ่อนความกังวลความ เคลือบแคลงใจความสงสัยอยู่กับเรื่องของการเงินอยู่เพราะแต่ว่าการเงินนะครับ ต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะครับครับหนุ่มสาว ชาวราศีสิงห์นะครับในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับแต่ว่ายังดีอยู่นะครับแต่เพียงแต่ว่าถ้ากำลังรอเงินอยู่อาจจะมาช้าสักนิดนึงนะครับอาจจะมาช้าอาจจะ มีการเลื่อนก็ได้เช่นกันนะครับแต่ที่สำคัญครับกับเรื่องของการเงินของหนุ่มสาว ชาวราศีสิงห์นะครับต้องตอบว่าเตือนเลยครับในเรื่องของการที่ถูกหลอกถูกหักหลังนะครับเพราะช่วงนี้ถ้าเกิด มีใครมาขอยืมเงินนะครับหรือว่ามีใครมาชวนลง ทำธุรกิจนะร่วมหุ้นร่วมลงทุนด้วยกันต้องตอบว่าต้องใช้ความคิดความคิดพิจารณาให้ดีเลยทีเดียวเพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะถูกหลอกถูกหักหลัง เกี่ยวกับเรื่องของการเงินอยู่นะครับมาดูด้านสุขภาพกันบ้างนะครับด้านสุขภาพครับของ หนุ่มสาวชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้ต้องตอบว่านะครับทางด้านสุขภาพนะครับไม่รู้ว่าทำงานเยอะทำงานมากไปหรือเปล่านะครับอันนี้อาจจะมีการปวดเมื่อยนะครับหรือว่าปวดหลังปวดบ่าได้เช่นกันนะครับรวมถึงเรื่องของสายตาด้วยนะครับยังต้องเตือนนะครับยังต้องเตือนให้ระวังเอาไว้นะครับสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับมาดูความรักกันบ้างครับความรักของคนที่เกิดในราศีสิงห์ตอนนี้ราศีสิงห์นี่มุ่งมั่นนะครับขยันทำงานอย่างเดียวเลยนะครับอาจจะยังไม่ได้โฟกัสกับเรื่องของความรักนะครับสักเท่าไหร่นักนะครับแต่ว่าถ้าเกิดคนที่ยังโสดอยู่นะยังไม่ได้มีแฟนยังไม่มีคู่นะครับช่วงนี้นะครับในเดือนพฤษภาคมนี้ นะครับยังมีเกณฑ์นะครับได้เจอคนที่ถูกใจนะครับซึ่งมาจากการทำงาน อาจจะมาจากแวดวงในการทำงานเดียวกันนะครับหรือว่า มีการเดินทางติดต่อประสานงานและมีโอกาสได้เจอได้พูดคุยกันก็คือจะมีเรื่องงานนะครับเป็นตัวเชื่อมนะครับ ในเรื่องของความรัก นะครับแต่ถ้าเกิดคนที่มีคู่มีแฟนแล้วช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยหวานสักหน่อยก็ได้เพราะอาจจะงานที่เยอะนะครับหรือว่ากำลังเร่งรีบกับการทำงานอยู่นะครับทำให้เรื่องของความรักอาจจะดู drop ลงไปนิดนึงนะครับแต่ก็ยังรักกันดีอยู่นะครับนี่ก็เป็นดวงชะตานะครับของคนที่เกิดในราศีสิงห์ประจำเดือนพฤษภาคมนี้เลยนะครับเป็นคุณก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับกับคลิปของครูณัฏฐ์นะครับในราศีต่อไปนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ